ก็ต้องขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะ ผม AbyssFlower และใน map Anime Vanguards อีกเช่นเคย ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณ feedback จากคลิปที่แล้ว โดยหลายๆคนก็ดูจะชอบวิธีการนำเสนอแบบนี้ ก็จะพยายามทำให้คลิปดูมีคุณภาพมากขึ้นแล้วกัน ก็ต้องขออภัยที่หายจากการทำคลิปไปหลายวัน เนื่องจากช่วงนี้ติดสอบมหาลัย ขอโทษด้วย อีจากโพสต์ล่าสุดที่ผมได้ตั้งไว้ใน YouTube ที่ถามว่าอยากเห็นคลิปรีวิวตัวละครไหนก่อนดี ตัว Lucy เป็นตัวละครที่มีคนโหวตมากที่สุด เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาทำรีวิวตัวละครอย่างคุรุมิในเกม Anime Last Stand กันเอ้ยเดี๋ยวนะกูว่าแปลกๆมันต้อง Lucy ดิวะหรือว่าใครอยากให้ผมทำน้องคุรุมิหรือว่าตัวละครอื่นๆใน Anime Last Stand ก็คอมเมนต์มานะจ๊ะ โดย Lucy เป็นตัวละครจากเรื่อง Cyberpunk Edgerunner ซึ่งก็เป็นนางเอกนั่นแหละ หาได้จาก Battle Pass ใหม่เวล ยี่สิบห้า โดยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราจะเริ่มที่ค่าอัพค่าวางและ moveset ของ Lucy ก่อนเลยก็แล้วกัน โดยค่าวางเริ่มต้นของ Lucy จะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย โจมตีเป็น cone damage หนึ่งฮิต ในการอัปเกรดครั้งที่ สี่ จะเป็นท่าโจมตีเป็น I'm In โจมตีเป็นวงกลม damage หนึ่งฮิต ค่าอัพรวมตอนนี้จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกร้อย ในการอัปเกรดครั้งที่ แปด จะเปลี่ยนท่าโจมตีเป็นบูมโจมตีเป็น Full เอ โอ อี damage ห้าฮิต ค่าอัพรวมตอนนี้จะอยู่ที่ สี่หมื่นสามร้อย โดย damage ที่เวลหกสิบ ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน cooldown เก้าจุดสอง วิ ระยะ สามสิบเจ็ดจุดแปด ในส่วนต่อไปเราจะไปดู skill passive ของ Lucy กันเลยดีกว่า โดย skill passive ของ Lucy จะแบ่งเป็นสองส่วนด้วยกัน โดย skill แรกก็คือ Expert Hacker ทุกครั้งที่ Lucy โจมตีศัตรู ศัตรูจะติดสถานะ Nullify เป็นเวลา สิบ วินาที โดยสถานะ Nullify จะลบความต้านทานทั้งหมดของศัตรู รวมถึง Modify และ Mechanic บางอย่างของศัตรูออกไปด้วย ซึ่งก็คือสามารถลบ Modify ประเภท วิ่งไว รีเลือด strong ได้หมดเลย แล้วก็อย่างบอสใน Rift อย่างจูฮาบัสที่มีอมตะอย่างเงี้ย Lucy ก็สามารถลบได้เช่นกัน buff Sturdy ที่อยู่ในด่านสกิลบาลันไอที่มันเป็นรูปกล้ามเนี่ยก็สามารถลบได้เช่นกัน อย่างในรูปก็จะเห็นว่าเซเบอร์ตีเข้าตัวที่ติด Sturdy แค่พันสามเท่านั้น แต่ว่าตีตัวอื่นติดอยู่ที่ หกพันสามร้อย และเมื่อ Lucy โจมตีศัตรูให้ติดสถานะ Nullify แล้ว จะทำให้เซเบอร์สามารถโจมตีเข้าได้ตามปกติ โดย skill ส่วนที่สองของ Lucy My Moon ถ้ามีเดฟหรือว่าเดวิดนั่นแหละอยู่ในระยะของ Lucy แล้วเดวิดโจมตีก่อน Lucy Lucy จะทำการโจมตีตามโดยทันทีโดยไม่สนค่า speed โดยมี cooldown อยู่ที่ สิบ วินาที เนื่องจากผมไม่มีตัวละครเดวิดเลยขอ present แบบนี้แล้วกัน ก็คือถ้าเดวิดเข้าไปโจมตีศัตรู ตัวของ Lucy ก็จะทำการปาดปราดศัตรูไปหนึ่งรอบ โดยที่ไม่สนค่า speed ถึงแม้ว่าตัวเองจะติด cooldown อยู่ก็ตาม หรือถ้าสมมติตัวเองเข้าไปปาดปราดศัตรูไปแล้วรอบหนึ่ง แล้วเดวิดโจมตีต่ออีกรอบหนึ่ง ตัวเองก็จะเข้าไปปาดปราดต่ออีกรอบหนึ่งก็ประมาณนั้น โดยสรุปตัวละครนี้เป็นตัวละคร meta support โดยเน้นในเรื่องของการลบ debuff ต่างๆของศัตรู และยังสามารถทำ damage ได้นิดหน่อย โดยใน patch ปัจจุบันชอบมีศัตรูที่มี modify หรือว่า buff ต่างๆเยอะมากๆ Lucy เป็นตัวละครที่จำเป็นมากๆในทุกทีมใน patch ปัจจุบัน และนั่นก็คือทั้งหมดของตัวละครนี้ คิดเห็นยังไงฝากบอกในคอมเมนต์หน่อยนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วย ขอบคุณที่อยู่ดูจนจบคลิป แล้วก็ขอบคุณที่รับชม